ที่ได้ผวานมาทำให้การกัะาการเดินตโตของสังหาริมรัพั์และประเมินราคาเพื่อกลงห้าสิทธิและหน้าที่ของพี่น้องปรเชาบนู้เก็บเพื่อทให้การเดินทางปารขาท่าตรรดประเยินาทั้งรมอ10ชิ้นมีความเชื่อมโยงนบริการให้ทราบู้มีสิทธิแล้วันแค่้องแพ้แล้วก็สุดท้ายจะเพื่อปบะมาณราคา กำหนดเกล้ากาค่าต้นแทนในการเปลี่ยนคืนทรัพย์สินที่อยู่ในแนวเขตภาษีอื่นมาทราบและก็มาลาคาตกำลังดำเนินการอยู่นะครับการค่าบริสิทธิ์ระหว่างหรือองค์จดซึ่งเป็นค่าบริสที่ถูกออกแบบมาให้ดูมากดลังจากที่ท่านดูไม่ได้โดนไปเหรือเปล่บและก็ส่วนด้านล่างเป็นเรื่องค่าความเสียหายที่ออกแต่งโรงเรือสิทธิผู้ซ่าได้กว่านะครับในส่วนหนี้ที่อยู่ทางด้านฝวามือก็เป็นความเสียหายที่รับจากการเปลี่ยนคืนนะครับคือการเปิดโอกาสให้พี่น้อง ที่แล้วมัาอรแบบสอบถามการประชุมวันนี้ที่เมื่อกี้ที่สรางที่สราที่ไประไม่ได้รับด้ารลแต่ว่าการทำไร่ทำไราน่ยมทำได้ดีทีไดยนหคัวันนี้ังเคุณภาพน้อที่ดนะครอพดเนี่ยคือเวลาเาเนี่ยไม่ได้ไปกผู้อื่นที่ทำดี่ได้ย เวียกนามเสียงคุณภาพน้อย่สเพราะเราอยู่ในชนรภเมิเสียงมันไม่ดังเหมือนกับการจัยการยุโรแค่สามแบบโตจะ